สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจโค้กคัพไทยแลนด์ทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กับพลอยชีค่ะ รุจาพรระวิบูลย์ศรีนะคะ และพลอยชียืนอยู่ที่ Thunderdome Stadium นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่ที่สนามกีฬาแห่งนี้นะคะ เราก็จะต้องมีchallenge สนุกๆนะคะ มาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันค่ะ และแน่นอนว่าไม่ใช่แค่ชมอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราจะมีการร่วมสนุกด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเรามีนักฟุตบอล 2 คนที่จะมาร่วมสนุกนะคะ มาร่วม challenge กันในวันนี้ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ก่อนอื่นยังไม่พร้อมค่ะ ขอใส่แมสกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอพวกเขากันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับเขาทั้งสองคนแล้วค่ะตบมือต้อนรับเลยค่ะ เกียวเกาเกียวเกาเกียวเกาสวัสดีค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมต้นสมพรยศนะครับ ผู้รักษาประตูเมืองทองยูไนเต็ดครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมเตอร์วิเทพป้อมพันธ์นะครับตำแหน่งกองกลางครับผม
โอเค วันนี้นะคะเราอยู่กับพี่ต้นนะคะ กับพี่เตอร์นะคะแน่นอนว่าร่างกายนะคะ
ครับผม
ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าฟิตมากๆทั้งสองคนค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็เลยจะมีกิจกรรมสนุกๆค่ะ วันนี้เราจะเอานักกีฬาฟุตบอลทั้งสองคนมาร่วมแข่ง challenge กันกับโค้กก่อนอื่นเดี๋ยวขอแบ่งทีมก่อน อุปกรณ์มาเลยค่ะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะ เรามีโค้กนะคะ ทั้งหมด 2 รสชาติด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอแบ่งทีมแบบนี้ เดี๋ยวพี่ต้นนะคะเป็นโค้ก original
โอเคครับ
นะคะแล้วก็พี่เตอร์นะคะเป็นโค้ก Zero Sugar
ได้ครับ
เรียบร้อยแบ่งทีมเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันกัน มั่นใจว่าเราจะชนะไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจแล้วทำไมขำเนื่องจากเราเป็นผู้รักษาประตู
ครับ
คิดว่าเลี้ยงบอลพอได้ไหมคะ
ก็ผม
สู้เขาได้ไหม
สู้ได้ครับสู้ได้ครับ
สู้ได้นะทางนี้ก็ไม่ยอมแพ้นะ
แน่นอนครับ
ไม่ยอมแพ้โอเคถ้างั้น
ประตูเก่งแค่มือครับ
อะไรนะ
ประตูเก่งแค่มือ
ประตูเก่งแค่มือแล้วทางเนี้ยเก่งทั้งตัวเหรอ
เท้าครับใช้เท้าเลย
โอ้ยอยากเห็นแล้วค่ะอยากเห็นแล้วค่ะเราไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ นักกีฬาของเราพร้อมแล้วอยู่ด้านหลังนะคะ นั่นก็คือพีเตอร์เดี๋ยวพีเตอร์นะคะ จากทีมโค้ก Zero Sugar นี่แบบนี้นะคะ จะเริ่มก่อนข้างหลังน่าจะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย
ชนะแน่นอน
พร้อมแล้ว ไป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 เร็ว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 โค้ก Zero นะ Zero นะโค้ก Zero 10 วินาทีสุดท้าย 9 8 7 6 5 3 2และนี่นะคะคือผลงานชิ้นโบแดงของพีเตอร์นะคะทำไปได้ทั้งหมด 5 กระป๋อง ผลงานนี้เป็นที่พึงพอใจไหมคะต้องถามก่อน
แค่ครึ่งครึ่งครับออมให้พี่ต้นครับ
แค่ครึ่งๆโอเคคิดว่าเขาน่าจะทำได้สักกี่กระป๋องเอางี้ดี
ถ้าจริงๆนี่ผมชอบ
ยังต่อเหรอ
ต่อครับ
เอาขนาดนั้นเลยเหรอขนาดนี้เลยตอนนี้ยืนกำหมัดอยู่ข้างหลังธงแล้วนะ มันสุดจริงๆนะเอาเป็นว่าทำได้5กระป๋องแล้วเดี๋ยวรอดูว่าอีกผลงานของพี่ต้นจะได้กี่กระป๋องนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูอีกท่านหนึ่งเลยค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะที่ยืนรออยู่ด้านหลังนะคะทีมพี่ต้นนะคะนั่นก็คือทีมโค้ก Original เขาเนี่ยโดนสบประมาทไว้เยอะนะคะไม่รู้ว่าเขาจะทำได้กี่กระป๋องนะพร้อมแล้วไปดูเขากันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันเตอร์
พร้อมแล้ว เริ่มค่ะไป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  ใจเย็นใจเย็น
ไม่เกิน3
ตอนนี้ผ่านไปแล้วนะคะ10 วินาทีถือว่าทำได้ดีนะคะอย่าผิดนะคะโอ้โหเลยเหรอโอ้โหสุดสุดสุดตอนนี้นะคะเวลาผ่านไปแล้วนะคะ15วินาที
ผมให้เลยไม่เกิน 3
นะคะ10วิสุดท้ายค่ะ10วิสุดท้าย8 7 6 5 4 3 2 1ค่ะตอนนี้ทีมโค้ก Original นะคะ1 2 3ทำผลงานไปได้3กระป๋อง เอาโอเคเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันพระมันไม่ได้มีหนเดียวค่ะพี่ต้น
ครับผม เดี๋ยวมีแก้ตัวครับ
เดี๋ยวมีแก้ตัวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเชิญนะคะผู้เข้าแข่งขันของเราอีกคนหนึ่ง
ผู้ชนะผู้ชนะ
ผู้ชนะไม่เป็นไรค่ะเรามีอีกเกมหนึ่งให้วัดกันไปเลยเกมนี้นะคะชื่อว่าบอลอะไรอวัยวะโอเคพร้อมแล้วไปดูกันเลย และตอนนี้ค่ะทุกคนเรามาอยู่กันที่เกมที่2กันแล้วนะคะเกมนี้มีชื่อว่าบอลอะไรอวัยวะนั่นเองค่ะแล้วเดี๋ยวเกมนี้นะคะเราจะขอเริ่มจากผู้ที่ผิดพลาดไปเมื่อเกมที่แล้วนะคะขอพี่ต้นก่อนเลยนะคะ
ครับผม
เกมนี้แก้ตัวนะ
มั่นใจครับมั่นใจครับ
มั่นใจนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ3 2เริ่ม
เอาละตอนนี้แหละ
<laughs> ในตอนนี้นะคะ15วินาทีค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วแขนแล้วแขนมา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 แล้วเฮ้ยเฮ้ย หงายเลยค่ะไปพอแล้วพอแล้ว รสชาติโค้ก Original นะคะเสร็จแล้วยกโค้กขึ้นได้เลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วยกขึ้นมาเรียบร้อย ต่อไปนะคะเป็นทีมของพีเตอร์นะคะโค้ก Zero Sugar นะคะเขาจะทำได้กี่วินาทีพร้อมแล้วนะคะ5 4 3 2แล้ว ชิวๆ
ถอดง่ายกว่ามั้งง่ายกว่าใส่มั้ง
กติกาให้ใส่เสื้อนะคะกติกาให้ใส่เสื้อ ค่อยแขนมาแล้วแขนมาแล้ว ซ้ายแล้ว
สุดยอดแล้วพี่ต้น
เรียบร้อยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป และสรุปคะแนนเลยแล้วกันนะคะสำหรับทีมโค้ก Original นะคะพี่ต้นนะคะทำไปได้ 55 วินาที ถือว่าน้อยแล้วนะยังไม่ถึงนาทีเลยนะคะแต่ว่าเรามีคนที่ทำเวลาได้น้อยกว่านั่นก็คือทีมโค้ก Zero Sugar พี่เตอร์นะคะทำไปได้ 44 วินาที เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเหมือนกันเลยนะคะโอเคแต่ว่าถือว่าวันนี้พี่ๆแบบสนุกสนานกันมากเลยเนาะเป็นการร่วมสนุก
ครับ
challenge กันนะคะสำหรับใครที่ตอบถูกนะคะก็ยินดีด้วยนะคะวันนี้ทีมผู้ที่ชนะของเราก็คือทีม โค้ก Zero Sugar นั่นเอง เดี๋ยวผู้ชนะนะคะจะได้รับนะคะเป็นรางวัลฟุตบอลนะคะโค้กคัพที่มีลายเซ็นนะคะของพี่ๆทั้งสองคนไปนะคะทั้งหมด3รางวัลรางวัลละ2ลูกนั่นเองนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะถ้าโค้กคัพไทยแลนด์เนี่ยมีอะไรดีๆนะคะมีกิจกรรม challenge อะไรดีๆอาจจะชวนพี่ๆมาเล่นอีกนะโอเคค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วอย่าลืมติดตามกันนะคะที่เพจโค้กคัพไทยแลนด์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย